สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำแอปนะครับที่จะช่วยให้เครื่องของเรานะครับมีความรวดเร็วในการทำงานมากขึ้นนะครับภายในการ ใช้งานไม่กี่ขั้นตอนนะครับซึ่งคือโปรแกรมชื่อว่า Apus Booster นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแอปตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับก็ เนี่ยครับเขาก็บอกว่าจะช่วยในการเคลียร์ขยะหน่วยความจำต่างๆนะครับแล้วก็ดูพวกไฟล์ตกค้างนะครับพวกรูปที่มันซ้ำนะครับแล้วก็จะช่วยเพิ่มความเร็วอุปกรณ์มือถือนะครับแล้วก็เคลียร์หน่วยความจำด้วยนะครับ ยังสามารถช่วยประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีการวิเคราะห์ตรวจสอบนะครับแล้วก็ทำการจำศีลแอปนะครับที่มันกินแบตเยอะๆนะครับทำให้แบตเตอรี่ของเรามีอายุการใช้งานนานขึ้นนะครับ ก็มีในส่วนของแอปล็อกเข้ามาด้วยนะครับก็เอาไว้ล็อกเพื่อ สร้างความปลอดภัยสำหรับแอปบางตัวนะครับที่เราต้องการจะปกป้องไม่ให้คนอื่นเข้ามาได้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวลองมาเปิดใช้งานโปรแกรมดูนะครับ เปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอกับตัวนี้นะครับ หน้าแนะนำนะครับเรากดเริ่มไปนะครับ เข้ามาครั้งแรกก็จะเจอว่านะครับมันก็จะโชว์ว่าเครื่องของเราเนี่ยมีพื้นที่นะครับเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลเท่าไหร่พื้นที่เก็บ ข้อมูลนะครับน่าจะหมายถึงแรมนะครับตรงนี้ 76% พื้นที่เก็บข้อมูลแรมนะครับ ในส่วนของที่เก็บข้อมูลก็คือ internal storage นะครับหรือไอตัวหน่วยความจำโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้ เราจะเร่งหน่วยความจำแล้วกดที่รูปจรวดไปนะครับลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครที่รูทเครื่องนะครับก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้แต่คนที่ไม่ได้รูทก็ไม่เป็นไรนะครับก็มันมีฟีเจอร์อื่นนะครับที่ ไม่ต้องใช้สิทธิ์รูทนะครับในการทำงานนะครับ ถ้าเรารูทนะครับเราก็ สามารถเลือกนะครับแอปบางตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอาออกนะครับ อันนี้ อย่างแอปตัวไหนที่ผมใช้งานอยู่ผมก็จะเอา เครื่องหมายถูกออกนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้ก็ปล่อยไว้นะครับ นี่นะครับคือโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่เห็นไหมครับตัวโปรแกรมมันจะทำการเลือกไว้ให้อยู่แล้วอย่างพวก Messenger พวก Line พวก Facebook อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปเคลียร์ ออกจากหน่วยความจำเนี่ยก็อาจจะทำให้พลาดการรับการแจ้งเตือนได้นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมก็เลือกออกแค่บางตัวนะครับมันมีเกมบางเกมกับไอ้โปรแกรมที่ผมจะเป็นต้องใช้งานอยู่เสร็จแล้วเรากดรูปจรวดนี่นะครับ มันก็จะทำการจำศีลแอปนะครับ ตอนนี้ครบหมดแล้วนะครับ ในโฆษณานะครับ พื้นที่ แรมก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ในส่วนของปุ่มข้างๆที่เขียนว่าไฟล์ขยะนะครับ กดเข้ามานะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ สแกนในเครื่องของเรานะครับ ดูว่ามี ไฟล์อะไรบ้างที่จะสามารถเคลียร์ออกไปได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ เจอมาประมาณ1จิกนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับสามารถ ดูแล้วก็ไม่น่ามีข้อมูลสำคัญอะไรนะครับ มันเป็นไฟล์แคชที่เกิดจากโปรแกรมของเรา ทำงานนะครับ เวลาที่เราใช้งานเครื่องไปเรื่อยๆ เอากดลบได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอแรกกันดูนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่เก็บข้อมูลของเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ดูข้างล่างว่ามีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ แอปล็อกนะครับ แอปล็อกก็คือนะครับ อย่างที่ บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าจะแอปบางตัวที่เราต้องการจะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้ใครมาสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายๆนะครับ เราก็จะใส่ตัวล็อกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผม ทดลองให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เอาเป็น LINE แล้วกันนะครับสมมุติว่าเป็นแอป LINE นะครับ ผมเลือกแอป LINE ไว้แล้วผมก็กดล็อกนะครับ เดี๋ยวจะตั้งรหัสนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกคำถามได้นะครับ ตั้งคำถามเองดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เขาจะบอกว่าให้ จะต้องมาเปิดสิทธิ์ของ Android นะครับ แล้วก็ไปเลือกดูที่ตัวโปรแกรม Booster นะครับของเรานะครับกดเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวแอปน่าจะทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิด LINE ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าไม่มีใครรู้ รหัสของเรานะครับ ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นด้วยว่านอกจากเราจะใช้ pattern แบบนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถ ไปกำหนดเป็นรหัสได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับ มันกำลังโหลดอยู่ กดเข้ามาที่นี่อีกทีนะฮะ กดล็อก เดี๋ยวต้องกดที่รูปเฟืองก่อน นะครับ ใช้เป็นรูปแบบพินแทนก็ได้นะครับ พินได้4ตัวนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แต่นี้เดี๋ยวลองเข้าดูใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เหมือนจะทำงานผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวลองดู อ๋อ ตรงนี้อาจจะเป็นที่ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกการล็อก เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันเลือกอยู่ที่ ล็อกแอปหลังจากจอดับไป แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ดับหน้าจอนะ ผมแค่ปิดแอปไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ้าเราจะล็อกหลังจากออกแอปนะครับ แล้วก็ต้องมาเลือกตรงนี้เป็นทุกครั้งหลังที่ออกแอปนะครับ เห็นไหมครับ เลือกฟังก์ชันผิดนี่เองนะครับ โอเค ท่านี้ก็เนี่ยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ กดใหม่ ท่านี้ก็จะมีฟังก์ชันใส่เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าใส่ผิดก็เข้าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่หน้านี้ใหม่นะครับ อีกอันเป็นตัว ความสะอาด Facebook นะครับ ก็น่าจะเป็นขยะที่อยู่ใน Facebook ต่างๆนะครับ ล้างเสร็จสิ้นคือกดไปก็เสร็จแล้วครับ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ หรือสิทธิ์ root นะครับ ถ้าใครไม่ root นะครับก็ยังคงใช้แอปตัวนี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้ฟังก์ชันในที่ไปจำศีลแอปไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่พวกเคลียร์ขยะอะไรจะได้นะครับ เห็นสังเกตหน้าจอไหมครับ หลังจากที่ลง Apus Booster มาเนี่ยครับ เราจะได้ 2 ไอคอนตัวนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งก็คือเป็น shortcut ที่เอาไว้ เคลียร์ หน่วยความจำนะครับทำให้เครื่องของเราเร็ว โดยที่ไม่ต้องไป กดตัวโปรแกรมตลอดนะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น widget ที่ช่วยทำความสะอาดนะครับแต่ เนี่ยฮะกดทีก็ได้หน่วยความจำแรมเพิ่มมานะครับ อาจจะทำก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ มันจะช่วยให้เกมของเรานะครับ ไม่ lag ไม่กระตุก เพราะว่าก่อนที่เราเล่นเกมเนี่ยเราอาจจะไปเปิดแอปมาเยอะนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตเล่นเกมอื่นมานะครับ เล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube มานะครับ ก็มากดแตะปุ่มนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับ มันจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ ราบรื่นที่สุดนะครับ อีกอันนึงนะครับ แตะ เดียวจำศีลก็นี่นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับไอตัวฟังก์ชันที่เราไปเลือกแอปไว้ตอนแรกนะครับ แอปที่เราเลือกไว้นะครับ ที่ต้องใช้สิทธิ์ root นะครับ ว่าจะจำศีลมันไว้นะครับ ก็โอเคครับ ขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมกด Like and Share นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ